ผลการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้การขับเคลื่อนงานของบริษัทประชารัฐรักสามัคคี กาญจนบุรี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด โดยการทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว กับคณะกรรมการประสานและขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐจังหวัดกาญจนบุรี หรือคสป ที่ขับเคลื่อนโดยผู้ว่าราชการจังหวัด บูรณาการความร่วมมือกับ ห้า ภาคส่วน ได้แก่ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน และนี่คือความสำเร็จของการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากด้วยกลไกประชารัฐ จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานด้านการเกษตร มีเป้าหมายการขับเคลื่อนจำนวน หก กลุ่ม ส่วนใหญ่พบปัญหา ปัจจัยการผลิตราคาสูง ราคาผลผลิตตกต่ำ ต้นทุนค่าขนส่งราคาสูงขึ้น โดนกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง ผลผลิตไม่มีมาตรฐานรองรับ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพสินค้า และความเชื่อมั่นของลูกค้า ตลาดที่จำกัด และปัญหาเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดิน กลุ่มงานด้านการแปรรูป มีเป้าหมายการขับเคลื่อนจำนวน สิบ กลุ่ม พบปัญหาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐาน ขาดนวัตกรรมและเทคโนโลยีในกระบวนการผลิต ตลาดที่จำกัด และขาดโอกาสทางธุรกิจ และกลุ่มงานด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน มีเป้าหมายการขับเคลื่อนคือ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปณวัดวิถีบ้านอีต่อง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลปีล็อก อำเภอทองผาภูมิ มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้านธรรมชาติที่สวยงาม และวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยพม่า อาหารพื้นถิ่นรสชาติอร่อย แต่ขาดการเชื่อมโยง และการบริหารจัดการที่เป็นระบบ และเป็นพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงได้ยาก จึงไม่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เท่าที่ควร และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่บริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ได้ประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการประสานและขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐ จังหวัดกาญจนบุรี ในการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านการเกษตร ด้านการแปรรูป และด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน จากต้นทาง กลางทาง ไปจนถึงปลายทาง ดำเนินการเชิงรุก มุ่งพัฒนา สาม ประเด็นหลัก ได้แก่ การพัฒนาศักยภาพคน การพัฒนาคุณภาพผลผลิต การแปรรูปผลิตภัณฑ์ พัฒนาบรรจุภัณฑ์ การพัฒนาตลาดเชิงรุก ด้วยกระบวนการ ห้า ฟันเฟืองหลัก ดังนี้ ฟันเฟืองที่หนึ่ง การเข้าถึงปัจจัยการผลิต ได้ส่งเสริมเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต เช่นการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำสารชีวภัณฑ์ไว้ใช้งานเอง สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตและแปรรูปผลผลิต อำนวยความสะดวกให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ ที่หน่วยงานต่างๆให้บริการ ช่วยเหลือให้เกษตรกร ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ เข้าถึงปัจจัยการผลิตในราคาที่ต่ำลง วิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆ ด้านการเกษตร และด้านการแปรรูปอย่างต่อเนื่อง ในการยกระดับกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ทำน้อย ได้มาก ประหยัดต้นทุน แรงงาน และเวลา ฟันเฟืองที่สอง การบริหารจัดการ มุ่งพัฒนากระบวนการให้มีประสิทธิภาพ ได้แก่ การบริหารจัดการกลุ่มตามหลัก ห้าก และธรรมาภิบาล การบริหารจัดการกระบวนการผลิตและการแปรรูป การจัดทำแผนธุรกิจ เพื่อเพิ่มมูลค่าและยกระดับผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่สามารถสร้างกำไรกลับคืนสู่ชุมชนได้สูงสุด พร้อมออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ทำให้สินค้าโดดเด่นในตลาด เช่น ไข่เค็มเบญจกุล ที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทในเครือ เอส ซี จี การแปรรูปข้าวเป็นผงโจ๊กกึ่งสำเร็จรูป การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน ที่ได้รับการส่งเสริมตามโครงการ เค บี โอ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี การแปรรูปเมลอนเป็นผงเมลอนชงดื่ม โดยอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี ด้านการเกษตร ผลักดันสินค้าเกษตรให้ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ เช่น มาตรฐาน คิว มาตรฐาน จี เอ พี และมาตรฐานการรับรองแบบมีส่วนร่วมจำนวน หก กลุ่ม ด้านการแปรรูป ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์และกระบวนการผลิต เพื่อการรองรับมาตรฐานอุตสาหกรรม และมาตรฐาน อย สำหรับผลิตภัณฑ์ประเภทอาหารและสมุนไพร ด้านการท่องเที่ยว ออกแบบและจัดทำโปรแกรมการท่องเที่ยวโดยชุมชน จัดกิจกรรมทดสอบโปรแกรมการท่องเที่ยว โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี การจัดทำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ฟันเฟืองที่สาม การเสริมสร้างองค์ความรู้ มุ่งพัฒนาศักยภาพของคน ให้มีองค์ความรู้และทักษะในการบริหารจัดการตนเองอย่างยั่งยืน ควบคู่ไปกับการเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชื่อมโยงการขับเคลื่อนระหว่างพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนาโมเดล ในลักษณะพี่สอนน้อง ถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะด้านการเกษตรปลอดภัย เกษตรอินทรีย์ และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรเป็นผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชน และมหาวิทยาลัยในพื้นที่ จัดฝึกอบรมเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการผลิต การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ผ่านหลักสูตรออนไลน์และออฟไลน์ต่างๆ เช่น หลักสูตรการจัดทำแผนธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการ การป้องกันและกำจัดโรคพืชแมลงด้วยเทคนิคชีวภาพ การผลิตอาหารและบรรจุภัณฑ์ตามมาตรฐาน อย เป็นต้น ฟันเฟืองที่สี่ การสื่อสารสร้างการรับรู้เพื่อความยั่งยืน มุ่งเน้นการสร้างแบรนด์อัตลักษณ์ให้สินค้าชุมชน สร้างสตอรี่ เพิ่มมูลค่า และหาช่องทางการประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อท้องถิ่น สื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ เช่น การประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของส่วนราชการและภาคเอกชน การจัดทำสิ่งพิมพ์ การจัดทำคอนเทนต์ และการโปรโมทผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ TikTok YouTube และอีกหลากหลายช่องทาง เพื่อให้คนรับรู้ในวงกว้าง และสนใจสั่งซื้อสินค้า นอกจากนี้ยังโปรโมทแบรนด์สินค้าชุมชน ให้เป็นที่รู้จักและโด่งดังให้ได้ในอนาคต ฟันเฟืองที่ห้า การตลาด บริษัทประชารัฐรักสามัคคี ช่วยเชื่อมโยงโรงพยาบาล เก้า แห่ง รับซื้อผักปลอดภัย และผักอินทรีย์จากเกษตรกรในพื้นที่ ตามโครงการโรงพยาบาลอาหารปลอดภัย รายได้ทั้งหมดส่งต่อให้เกษตรกร โดยบริษัทหักกำไรไว้เพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนี้ยังได้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับร้านอาหาร แพพัก โรงเรียน และโรงแรม ตามโครงการสี่รอ เพื่อจำหน่ายพืชผักจากเกษตรกรโดยตรงผ่านบริษัทประชารัฐ เชื่อมโยงร้านค้าของฝากเจ้าดังในจังหวัดกาญจนบุรี เช่น ร้านสีฟ้า เพื่อจำหน่ายสินค้าของชุมชน ในอนาคตเรามีแผนจะพัฒนาศูนย์โอท็อปจังหวัดกาญจนบุรี เป็นแหล่งกระจายสินค้าของชุมชน และสินค้าโอท็อปเชื่อมโยงการกระจายสินค้าผ่าน โอท็อปเทรดเดอร์ เพื่อกระจายสินค้าไปทุกภูมิภาคของประเทศไทย นอกจากนี้ หน่วยงานภาครัฐยังได้ส่งเสริมการตลาดผ่านกิจกรรมออกบูธจัดแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า ทดลองตลาด กิจกรรมผู้ประกอบการพบผู้บริโภค และการขึ้นทะเบียน โอท็อป การส่งเสริมตลาดออนไลน์เต็มรูปแบบผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ไลน์ เป็นต้น การขับเคลื่อนการดำเนินงานดังกล่าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชน สูงถึงกว่า เก้า ล้านบาท จากวันนี้เป็นต้นไป เราจะระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน ให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อเป็นสะพานที่จะนำพาชุมชนทั่วทั้งจังหวัดกาญจนบุรี ข้ามไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น อยู่ดีกินดี มีความสุข ทุกฟันเฟืองจะขับเคลื่อนต่อไป เพื่อสร้างรายได้และสร้างความสุขให้กับประชาชนทุกคน